เสียงกระซิบจากห้องสมุด ณ โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี หลังมีข่าวลือว่ามีเหตุการณ์น่าสลดเกิดขึ้นกับนักเรียนคนหนึ่งในช่วงยุค 90s นักเรียนกลุ่มหนึ่งประกอบด้วย แนน ตี ก้อง และฟ้า ตัดสินใจมาลองของในคืนวันศุกร์ 13 โดยหวังว่าจะได้เจออะไรแปลกๆ พวกเรามาถึงโรงเรียนตอน2 ทุ่มครึ่ง ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดต้นไม้ที่พุ่มใบหนาอย่างน่าขนลุก กลิ่นเก่าแก่ของไม้ที่ชื้นและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ตีที่เป็นหัวโจก เสนอให้ลองเรียกบางอย่าง ด้วยการเปิดประตูห้องสมุดเก่าที่เล่าลือกันว่าเฮี้ยนที่สุด ขณะที่ตีกำลังพยายามงัดบานประตูไม้เก่าๆที่บวมจนเปิดยาก จู่ๆไฟฉายในมือของก้องก็เริ่มกระพริบถี่ๆก่อนจะดับวูบไปในที่สุด ความมืดเข้าปกคลุมทันที เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่เล็ดลอดเข้ามาผ่านหน้าต่างแตกๆ แนนบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองมาจากมุมมืดของโถงทางเดิน ทันใดนั้นประตูห้องสมุดก็แง้มออกเองอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงแอดที่ดังเอียดอาดลากยาวกว่าเดิม พวกเรายืนนิ่งตัวแข็งทื่อ ในความมืดมิดของห้องสมุด เราเห็นเพียงเงามืดมืดทะมึนของชั้นหนังสือเก่าๆ แนนกระซิบเสียงสั่น ฉันได้กลิ่นน้ำอบไทย ทันทีที่คำพูดนั้นจบลง เสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้นข้างหูฟ้า มาเล่นด้วยกันสิ ฟ้ากรีดลั่นพยายามวิ่งถอยหลัง แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างกระชากขาเธอให้ล้มลงจนตัวกระแทกพื้นดัง ตุบ ตีกับก้องรีบเข้าไปช่วยดึงฟ้าขึ้นมา แต่ก็รู้สึกเหมือนมีแรงมหาศาลพยายามดึงเธอเอาไว้ ในความโกลาหลนั้น ก้องตาเหลือบแต่เห็นบางสิ่งคล้ายศีรษะกลิ้งออกมาจากซอกชั้นหนังสือ แนนมองไปที่ประตูห้องสมุดอีกครั้ง และเห็นเงาร่างผอมสูงยืนอยู่ตรงธรณีประตู เงาร่างนั้นไม่มีส่วนศีรษะ แสงจันทร์ที่ส่องกระทบพอดีเผยให้เห็นว่าที่คอของมันนั้นมีแต่รอยขาดเวอะหวะ เหมือนถูกกระชากออกไปอย่างรุนแรง ความหวาดกลัวเข้าครอบงำ พวกเราตัดสินใจวิ่งหนีไปที่รถทันทีไม่คิดชีวิต ตลอดทางวิ่งออกจากโรงเรียนร้างนั้น เราได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยคิกคักตามหลังมาตลอด ราวกับว่ามีบางสิ่งตามมาส่องเราถึงหน้าประตู เสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงครางหิวโหยคล้ายเสียงเสือที่ใกล้เข้ามาทุกที พอพวกเรากระโดดขึ้นรถได้ สตาร์ทเครื่องยนต์ทันที ทิ้งโรงเรียนร้างนั้นไว้เบื้องหลัง แต่แม้จะขับออกมาไกลแล้ว กลิ่นน้ำอบไทยเจือกลิ่นเหมือนเน่าก็ยังคงลอยคละคลุ้งอยู่ในรถ ตีเหลือบมองกระจกหลังและเห็นเงาดำทะมึนคล้ายคนยืนจ้องมองรถเราอยู่บนถนน ราวกับว่ามีบางสิ่งติดตามพวกเราออกมาด้วย เหตุการณ์ในคืนนั้นฝังใจพวกเราไปอีกนานแสนนาน ไม่มีใครกล้ากลับไปเหยียบโรงเรียนร้างที่นครปฐมแห่งนั้นอีกเลย